ฮะ
แรงดึงดูดไหนที่จะทำให้ผู้ชายรู้สึกเสียบาลานซ์คะในแบบในเรื่องของเสน่ห์ที่แบบทำให้ผู้ชายเสียอาการนะพี่จิ๊บของผู้หญิงนะ
ผมจะรู้สึกเสีย balance ก็ต่อเมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นตัวของตัวเอง
อืม
แต่ก็ยังยอมรับที่จะฟังในมุมที่ผมเป็น
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ยกตัวอย่างเช่นสมมติผมอธิบายให้ให้เห็นภาพแล้วกันผู้ชายกับผู้หญิงนั่งคุยกันอยู่ผู้ชายบอกผมชอบหมา
อืม
หมาแบบมันแรงมันเยอะเนอะแล้วเวลามันแบบมันโถมเข้าหาเราแล้วมันน่ารักเวลามันมันเจอแล้วมันแบบโอ้
อืม ค่ะ
ผมเป็นคนชอบหมามากเลยผู้หญิงคนนั้นบอกอุ้ยแต่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอะไรแบบนั้นเลยเพราะว่าเพราะส่วนตัวเป็นคนชอบแมวค่ะ
อืม
ชอบแมวเพราะแมวเขาอยู่กับที่
อืม
แมวเขาน่ารักเวลาเราเอาหน้าไปหอมเขาเขาก็เหมือนกับง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยผม เราเราเราอาจเราอาจจะเป็นคนอีกแบบหนึ่งเพราะเราชอบแมวแต่แบบลองบอกเราได้ไหมว่าคุณชอบหมาส่วนไหนที่ทำให้คุณรู้สึกตรงไหนเหรอ
อืม
ผู้ชายก็บอกอ๋อผมก็ที่ที่ผมชอบนะเพราะผมรู้สึกว่าแบบบางทีผมได้รับความรักจากหมาแล้วผมรู้สึกอบอุ่นอะไรเงี้ยแล้วผู้หญิงคนนี้ตอบว่า
อืม
ว้าวเออไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลยเนาะ
ค่ะ
ในมุมของคุณนี่รู้สึกมันทำให้เราเก็บไปคิดได้อะ
อืม
ในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยมองมุมนี้มาก่อน
เหมือนเราไม่เคยรู้เลยว่าหมามันให้ความรัก
เออ
เออ
คราวนี้ดูเหมือนจะเป็นบทสนทนาธรรมดาเนาะ
ค่ะใช่
แต่คุณเชื่อไหมว่าผู้ชายจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนเปิดกว้าง
อืม
ในการพูดคุย
อา
ในการที่สามารถจะบอกมุมมองที่แตกต่างแต่เธอก็มองถึงมุมที่ต่างว่าในแต่ละมุมมันมีความสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ใช่เหมือนกันในรูปแบบเดียวกันแต่มันมันมีทั้งทั้งสองอันเนี้ยมันมีความสำคัญทั้งคู่ที่น่าจะเรียนรู้และศึกษา
ค่ะ
เนี่ยครับผมรู้สึกว่ามุมเนี้ยมันเป็นมุมที่แบบทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าแบบเสีย balance อะคำว่าเสีย balance คือแบบรู้สึกเหมือนเออฟังแล้วมัน น่าคุยต่อ
มันเหมือนกับว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นคนที่เหมือนกับว่ายอมรับความคิดเห็นคนอื่นด้วยถูกไหม
ครับ ครับ ยอมรับความคิดเห็นคนอื่นแล้วไม่ได้ยอมรับอย่างเดียวนะแบบมองความคิดเห็นคนอื่นมันมีจุดน่าสนใจ
อืม
แต่ไม่ได้เป็นคนที่แบบโอเคกับทุกอย่างกับคนที่พูดแบบ
ใช่ค่ะหนูก็ชอบหมดเลย
หนูก็ชอบหมาเหมือนกันค่ะโอ้ใช่ค่ะที่หนูก็ชอบไปโอ้อันนี้หนูคิดเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยมันมันเป็นแบบรูปแบบเดียวกันหมดเลยอะ
ค่ะเหมือนได้ชอบดีแต่ผู้หญิงคนนี้จะเหมือนกับว่าเคารพในความคิดของคนอื่นแล้วก็สนใจด้วย
เข้าใจไหม เออเออเออ ครับ เคารพในความคิดแล้วก็มีมีไม่แล้วแล้วแล้วก็สนใจด้วยแล้วก็มีความคิดของตัวเองที่กล้าพูดออกมาด้วยอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยคือเสียอาการคือแบบ
อืม
เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะแบบอยากคุยด้วยอ่ะ
เออ แล้วสมมุติดังนั้นถ้าสมมุติผู้ชายพูดอะไรมาแล้วเรารีบแย้งนี่แปลว่าไม่เสียบาลานซ์แล้วถูกไหม
ครับ ครับ แย้งแปลว่าไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ถูกไหมแต่คราวนี้บางทีมันอาจจะแบบคำว่าไม่เห็นด้วยกับเห็นต่างมันไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ
ถูกไหมการไม่เห็นด้วยคือแบบ direct ไปที่ความคิดของเขาว่ามันผิด
ค่ะ
อันนี้ไม่เห็นด้วยแต่เห็นต่างคือเรามีอีกมุมที่อยากจะบอกกับคุณผมมองว่า
อืม
option นี้มันสวยงามกว่า เออพอเข้าใจไหมโอเค
อันหนู